สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องเหน่งจะพาทุกคนนะคะ ไปลงทะเบียนนัดรับวัคซีน Covid19 ง่ายๆกันค่ะ สามารถทำผ่านมือถือได้เลยนะคะ โดยที่นะคะพิมพ์ชื่อแอปพลิเคชันว่าหมอพร้อมค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android ค่ะ เมื่อเราโหลดแอปมาแล้วนะคะ ให้กดเข้าไปที่แอปหมอพร้อมค่ะ เมื่อกดไปที่แอปแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนแล้วนะคะ สามารถกรอกเลขบัตรประชาชนและรหัสผ่านได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่ลงทะเบียนนะคะ ให้กดที่สร้างบัญชีใหม่ค่ะ เมื่อกดสร้างบัญชีใหม่นะคะ ให้กรอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักลงไปค่ะ จากนั้นตามด้วยเบอร์โทรศัพท์นะคะ เมื่อใส่เบอร์แล้วให้คลิกที่ตรวจสอบข้อมูลค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้ามีข้อความขึ้นว่าไม่พบข้อมูลของท่านต้องการลงทะเบียนใช้งานให้กดไปที่ตกลงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมีข้อกำหนดและก็เงื่อนไขการใช้บริการมาให้อ่านนะคะ ก็คือแนะนำให้อ่านนะคะ ทุกทุกข้อเลยนะคะ ก็จะมีเรื่องของบริการหมอพร้อม หน่วยบริการนะคะ ผู้ขอใช้บริการ ธุรกรรม ข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ก็จะมีเป็นเหมือนเป็นคอนเซนต์ให้อ่านนะคะ ก็แนะนำให้อ่านจนครบนะคะ เมื่ออ่านครบแล้วนะคะ ให้คลิกไปที่ยอมรับได้เลยค่ะ ต่อมาก็จะมีข้อความยินยอมให้หมอพร้อมส่งการแจ้งเตือนหรือไม่นะคะ ซึ่งมีอยู่ปุ่มเดียวนั่นก็คือยินยอมค่ะ ก็คือให้คลิกไปที่ยินยอมได้เลยค่ะ ข้อความต่อมาเขาก็จะบอกว่าคำชี้แจงการรับวัคซีน Covid19 นะคะ ซึ่งในข้อความเขาก็จะบอกว่าการรับวัคซีนเนี่ยต้องเป็นจำนวนสองครั้งนะคะ จากนั้นอ่านครบแล้วกดรับทราบได้เลยค่ะ ต่อมานะคะเขาก็จะให้เรากรอกประวัติของเรานะคะสำหรับการลงทะเบียนเข้าใช้งานค่ะ ก็เลือกคำนำหน้าได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่ชื่อค่ะ นามสกุลนะคะ ระบุวันเดือนปีเกิดนะคะ ซึ่งเมื่อเราคลิกไปที่ระบุวันเดือนปีเกิดนะคะ เขาก็จะให้เลือกปีเกิดของเรานะคะ อันนี้เราก็เลื่อนหาปีเกิดของเราได้เลยค่ะ ตามด้วยเดือนเกิดนะคะ อันนี้ก็เลื่อนหาเดือนเกิดของเราได้เลยนะคะ ตามด้วยวันเกิดค่ะ ต่อมานะคะ เขาก็จะให้ระบุจังหวัดค่ะ แล้วก็อำเภอนะคะ ตามด้วยตำบลค่ะ ต่อมานะคะเขาก็จะให้เราเลือกโรงพยาบาลที่ต้องการรับวัคซีนค่ะ อันนี้เขาก็จะให้เราเลื่อนหาโรงพยาบาลของเรานะคะ ที่เราสะดวกที่จะรับวัคซีนค่ะ ต่อมาก็กดบันทึกได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็จะให้เราตั้งรหัสผ่านเป็นตัวเลขจำนวนหกหลัก แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง จากนั้นคลิกที่ลงทะเบียนได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะก็ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเรานะคะต้องไปเลือกวันนัดรับวัคซีนนะคะ กดไปที่นัดรับวัคซีนได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็จะให้เราเลือกสถานพยาบาลนะคะ เมื่อเราคลิกไปแล้วนะคะ ก็ให้เราเลื่อนหาโรงพยาบาลนะคะที่เราสะดวกรับวัคซีนนะคะ ต่อมาให้เราเลือกวันที่ที่เราสะดวกรับวัคซีนนะคะ จากนั้นเขาก็จะบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยว่างอยู่กี่ที่นะคะ ให้เราคลิกไปได้เลย แล้วก็จะมีข้อความขึ้นว่ายืนยันการจองวัคซีนเป็นชื่อโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็กดยืนยันได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการลงทะเบียนนับรับวัคซีน Covid19 ค่ะ แต่ถ้าใครขึ้นข้อความว่าประชาชนทั่วไปยังไม่สามารถจองได้ในระยะเวลานี้นะคะ ก็คือเราจะจองได้อีกทีวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ เราค่อยมาจองนัดรับวัคซีนกันใหม่นะคะ อย่าลืมไปลงทะเบียนนัดรับวัคซีนกันเยอะๆนะคะสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ สามารถเลือกดูได้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เน่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ